สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับทุกท่านด้วยพวกเรานะครับช่องพังกุ๊กกิ๊กนะครับผมตามติดชีวิตควานช้างนะครับวันนี้นะครับมาทำอะไรเนาะป่าอ้อยนะครับ อู้น้ำนะครับผม ท่วมหลังตีนนะครับผมรวมท่วมหลังเท้านะครับโอ้อาจจะพูดไม่สุภาพต้องขอโทษด้วยนะครับผม นะครับ โอ้เกมจนได้เลยนะครับผมนะครับพาเจ้านี่มาเกมนะครับเจ้าอีแท็กนะครับผมนะครับโอ้ ทำไงขึ้นนี่ เรียบร้อยครับผมนะครับ ก็ผมเอามาจมนะครับแต่ไปเรียกนะครับตัวช่วยมานะครับผม รถกระบะเข้าไม่ได้นะครับผมนะครับ เรียบร้อยนะครับนี่ บดกับขึ้นบดขึ้นอยู่แต่ว่าเสียวลูกมันไปจะไหน เบื้องเอาไว้ทางหุ่น นะครับก็ให้ นะครับ สายปวนนะครับมาช่วยนะครับผม ติดแล้วนะครับผมนะครับควานไปไม่ได้นะครับมาคนเดียวด้วยนะครับเมื่อเช้านะครับผม นะครับก็เลยไปตามมานะครับตามสายปวนมาครับบ้านอยู่ตรงนี้นะครับ เฮ้ยจะได้เจ้าขึ้นได้วะนี่ แมนบ่ท่าน โอ้แก้ปัญหาได้นะครับแต่ผมทำไม่เป็นนะครับเล่นจนเป็นชั่วโมงแล้วนะครับหนึ่งคนนะครับ ครับตีนเด้อ มาได้สายปวนเนี่ยไม่ขึ้นแน่ๆครับผมโอ้แน่นอนนะวะ ที่ดีเลย นะเพราะว่ารถกระบะเราเข้าไม่ได้นะครับก็เลยได้เอารถนะครับ รถไถนะครับเดินตามนะครับมา จัดการนะครับป่าอ้อยตรงนี้นะครับผมนะครับก็เหลือเยอะอยู่นะครับผม นะครับก็เข้าไม่ได้นะครับเข้าหน้าฝนแล้วนะครับผมนะครับน้ำพอท่วมหลังเท้านะครับผม เอาขึ้นเลยว่าเอา โอ้แข็งแรงจริงนะครับสายป่วนนี่ ไม่ใช่ตัวใหญ่เฉยนะครับ แล้วก็เอาของหวานนะครับมาให้สาวอวบนะครับหรือว่ากิ๊กนะครับผม เอาลองอีกรอบนะครับ โอ้ยมันคือดึก มันจมทางหลังบ่นี่ เพื่อนปิ้นกับต้อยนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวค่อยตะลง โอ้ไม่ไหวนะครับผม จมแล้ว จะได้ขึ้นยกได้ป่ะนี่ ฮะ <laughs> เอาวงไปได้กล่องนี่ เอากล้องไปได้ปะเดี๋ยวต่อไปก่อน ครับก็นะครับยังขึ้นไม่ได้นะครับเดี๋ยวควานนะครับก็ทำภารกิจใหม่นะครับจะเอาอ้อยลงก่อนนะครับผม ครับเอาอ้อยลงแล้วก็เอารถขึ้นไป ให้ถึงถนนก่อนนะครับค่อยแบกใหม่นะครับผม ครับต่อจากเมื่อกี้นะครับก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้ นะครับธรรมดาสายป่วนนะครับพอควานก็แย่เลยนะครับผมนะครับ ดูสภาพนะครับเมื่อกี้ก็ดึงอ้อยลงหมดแล้วนะครับขึ้นมา ได้นิดหนึ่งก็เอาอ้อยใส่ใหม่นะครับส่วนรถเราจอดอยู่บ้านสายป่วนนะครับ ก็เอาลงมานะครับรถกระบะนะครับผม นะครับเดี๋ยวนะครับโคลนครึ่ง หัวเขาเลยนะครับผม สายป่วนก็ช่วยแบกอ้อยนะครับเมื่อกี้นะครับควานก็ตัดอยู่คนเดียวนะครับเราเอาขึ้นเรียบร้อยนะครับแต่รถออกไม่ได้นะครับผม ก็เลยเดินไปตามสายป่วนที่บ้านนะครับผมมาช่วยนะครับ ถ้าไม่มีนะครับเพื่อนนะครับหรือว่า นะครับก็คงจะได้ไปบ้านเลยนะครับผมนะครับพอควานน่าจะวันนี้ไม่ได้โทรศัพท์มาด้วยนะครับ ก็โทรยืมโทรศัพท์นะครับ สายป่วนนะครับทั้งขึ้นทั้งล่องครับ รถก็รถเข็น รถที่บ้านสายป่วนนะครับแล้วก็โทรศัพท์นะครับก็ ยืมนะครับพร้อมเลยนะครับถ่ายคลิปพร้อมนะครับผม มาทีเดียวคุ้มนะครับแต่ไม่คุ้มตรงที่รถติดนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อ นะเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปนะครับใหม่ๆนะครับให้พี่แม่ได้รับชมนะครับผมนะฝากช่องพังกุ๊กกิ๊กด้วยนะครับผมนะฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วยนะครับผมสำหรับเช้านี้นะครับเกมที่ป่าอ้อยนะครับก็ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม